หลายๆคนเนี่ยนะอยากประสบความสำเร็จอยากรวยอยากเปลี่ยนชีวิตอยากทุกอย่างเลยแต่ไม่เคยกล้าแลก คำว่ากล้าแลกเนี่ยภาษาอังกฤษคือ pay the price ไอ้ pay the price เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจ่ายเงินนะแต่มันคือการที่คุณแลกบางสิ่งบางอย่างออกไปเพื่อได้สิ่งใหม่ๆกลับเข้ามา อ่ะหลายคนบอกว่าอยากประสบความสำเร็จพอเราบอกวิธีการไปนะเช่นเฮ้ยไปลงเรียนคลาสคลาสนี้สิไม่เอาอ่ะไม่อยากจ่ายเงินเสียดายตังค์พอเราบอกให้ฟัง audio book อันนี้สิไม่เอาอ่ะฟังแล้วปวดหูพอเราบอกเฮ้ยไปอ่านหนังสือเล่มนี้ดิหนังสือเล่มนี้ดีนะเฮ้ยไม่เอาอ่ะอ่านแล้วง่วงนอนสุดท้ายคือเลยว่ามันเหมือนกับอย่างนี้เหมือนเราอ่ะได้สูตรแกงส้มสูตรหนึ่งมาเป็นแกงส้มเจ้าดังมากๆเลยนะดังที่สุดในประเทศเลยอ่ะพอเขาบอกสูตรมาว่าใส่น้ำปลาสองช้อนน้ำมะนาวสองช้อนมะขามเปียกช้อนหนึ่งน้ำตาลช้อนหนึ่งบอกสูตรมาครบเลยแต่เราเป็นไงไม่ใส่น้ำปลาได้ไหมน้ำมะขามก็ไม่ชอบใส่น้ำตาลเหลือครึ่งช้อนได้ไหมคือต่อรองทุกอย่างสุดท้ายไม่ว่าคุณจะได้สูตรแกงส้มเจ้าอร่อยที่สุดในประเทศมาแค่ไหนก็ตามแกงส้มของคุณก็ไม่มีทางอร่อยเพราะคุณต่อรองมันหมดเลย คุณไม่เคยกล้าแลกอะไรเลยเขาบอกเทคนิคอะไรมาคุณต่อรองหมดคุณไม่แลกบางสิ่งบางอย่างออกไปเคยได้ยินปะที่เขาบอกว่าไอน์สไตน์พูดนะคนบางคนเนี่ยต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆแต่ทำอะไรเหมือนเดิมอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนวิกลจริต ครูไม่ได้พูดนะจ๊ะไอน์สไตน์พูดแต่มันคือเรื่องเดียวกันมันคือการไม่กล้าแลก เอางี้นะวันนี้เลยนะถ้าเราอยากประสบความสำเร็จอยากร่ำรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้คือเราต้องกล้าแลกแลกบางสิ่งบางอย่างออกไปไม่ว่าจะเป็นเวลาความเป็นส่วนตัวเงินหรืออะไรก็ตามแต่เพราะอะไรรู้ไหม ครูจะชอบพูดบ่อยมากเลยคือวันนี้ถ้าคุณให้เศษเวลาคุณก็ได้เศษเงินถ้าคุณให้เศษการลงมือทำคุณก็ได้เศษผลลัพธ์แค่นี้เลย